สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะมาเว้าถึงอีกหนึ่งศัตรูพืชนะครับ ที่หลายคนเห็นการระบาดนะครับ นั่นก็คือพวกหอยพวกทากนั่นเองนะครับ หอยนะครับหรือว่าทากนี่เป็นตระกูลที่เอิ้นได้ว่า เป็นศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ทำลายแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าที่เรารู้จักนะครับนั่นก็คือพวกหอยเชอรี่ พวกนี้นะครับจัดประเภทหอยน้ำจืด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกทากนะครับ พวกทากก็จะเป็นพวก เอ่อ ที่อยู่ในที่กัดกินพวกผักเรานะครับ หรือว่าต้นผักที่เราปลูกนะครับ อย่างเช่นพวกหอยทากยักษ์พวกนี้นะครับก็จะเป็นหอยตัวใหญ่ใหญ่นะครับ แต่บ่มีฝาเดะนะครับ หอยพวกหอยทากยักษ์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เบิ่งนำเนาะนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกทากเปลือกนะครับ เป็นทากคือกันแล้วก็มีเปลือกนำนะครับ แล้วก็อยู่ อยู่หลังร้านผมก็ <laughs> หลายนะครับ พวกทากที่มีเปลือกนะครับ แล้วก็ประเภทหนึ่งก็คือพวกหอยทากสยาม หรือว่ามันจะเป็นก้นหอยนี่ล่ะครับ แต่ว่าอยู่ในโพนบ้านเราก็เห็นหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่งนำนะครับ พวกหอยทากสยาม พวกนี้ก็จะเป็นหอยทากแบบมี มีเปลือกหุ้มนะครับ แล้วก็หอยเจดีย์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกหอยเจดีย์น้อยน้อยนะครับ ฉะนั้นพวกนี้วิธีการป้องกันแล้วก็กำจัดนะครับ ก็อาจจะใช้กากชานะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามีเหยื่อนะครับ ก็จะใช้พวก เอ่อ ฟอ เอ่อ เมทาลดีไฮด์นะครับ หรือจะเป็นพวกอะบาเมตรินพวกนี้ฉีดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอย่าไป อย่า อย่า อย่าไปฉีดใน ในป่าข้าวหรือว่าในบ่อปลานะครับ เพราะพวกนี้มันจะเฮ็ดให้พวกปลาตาย ถ้าเกิดว่าตระกูลอะบาเมตริน อิมาเมตรินก็ฆ่าได้นะครับ พวก พวกทาก หรือถ้าเกิดว่าอยู่ในบ่อปลาเราก็จะใช้พวกกลุ่มกากชาหรือว่าเมทาลดีไฮด์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน ในแปลงผักเราก็ใช้พวกอะบาเมตรินก็ได้คือกันนะครับ เอาล่ะก็นี่คืออีกหนึ่งศัตรูพืชนะครับ ที่หยิบนำมาฝากกันในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับ กับช่องทางสบายดีชอปปุ๋ยยา หรือว่าหจก.ร่วมทรัพย์หาหรือว่า จะเป็น อ่า ร้านฟาร์มโปรอำเภอน้ำยืนนะครับ ส่วนสบายดีชอปปุ๋ยยาเรามีสี่เรามีอยู่สามสาขานะครับ สาขาอำเภอเดชอุดม สาขาอำเภอทุ่งศรีอุดม สาขาอำเภอทุ่งศรีอุดม แล้วก็สาขาน้ำยืนนะครับ แล้วก็อีกบ่โดนนะครับเราก็จะมีสาขาอำเภอน้ำขุ่นนำนะครับก็ติดตามรายการอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นำแหน่ละกันครับ ขอบคุณครับ